สวัสดีจ้า ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรกันแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นแกงเขียวหวานกินกับขนมจีนจ้ามะเขือนะคะก็หั่นแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ดำ แล้วก็จะมีหมู แล้วก็มีไก่ด้วยนะคะ วันนี้ใช้สองอย่างเลยนี่จ้าหั่นแล้ว แล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะคะ สีเขียวนะคะ ไม่มีพริกแกงแดงนะคะ วันนี้ แล้วก็จะมีเห็ดมีขนมจีนหนึ่งตะกร้า ตะกร้านี้นะคะก็หนึ่งกิโลนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้จะแกงใส่กะทิอย่างแบบขวดนะคะ ใช้ขวดเล็กนะคะ วันนี้ เครื่องเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปตั้งกระทะกันเลย เตรียมแกงได้นะคะ นี่นะคะ ตั้งกระทะเราก็ใส่กะทิ ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยพริกแกงเขียวหวาน ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่หมดเลยนะคะวันนี้ เราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ผัดกับกะทินะคะ เคี่ยวจนหอมแล้วเราค่อย ใส่หมูกับไก่ที่เราหั่นไว้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลย แกงเขียวหวานนะคะก็ เป็นเมนูที่กินกับขนมจีนแล้วอร่อย แล้วก็กินกับข้าวก็ได้นะคะ วันนี้เครื่องแกงเขียวหวานอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีพริกแกงแดง นี่จ้าใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ผัดให้หมูกับไก่สุกก่อนนะคะ กลิ่นหอม แกงเขียวหวานนะคะ ก็เป็นเมนูที่สมพรจะ ทำกินเป็นประจำเลยนะคะ ขนมจีนหนึ่งกิโลวันนี้ นี่นะคะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ น้ำลงไปนิดนึง น้ำปลาด้วยนะคะ ใส่ประมาณสามช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใช้สองช้อนชา แกงเขียวหวานนะคะ ต้องมีความหวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ แล้วก็ออกเค็มน้อยๆนะคะ ไม่เค็มเยอะ เครื่องแกงก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงรส อันนี้เป็นผงรสดีนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย วิธีการแกงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่จ้า ใส่กะทิ ลงไปนะคะ ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า มะเขือนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แช่น้ำเกลือ จะทำให้มะเขือไม่ดำนะคะ เวลาเรานำมาแกงก็จะดูน่ากิน เราก็ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ กะทิที่เหลือใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยน้ำจ้า เราก็ใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่อันนี้จะข้นไปนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกเล็กน้อย นี่ค่ะ เราก็ ปล่อยไว้ให้เดือดนะคะ นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็มาชิมรส ปรุงรสตามใจเราชอบเลยนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดนี่ก็จะสุกง่ายนะคะ มะเขือถ้าใครชอบแบบนิ่มๆก็ผัดให้นานหน่อยนะคะ อันนี้เติมน้ำตาลปี๊บนะคะ ใครชอบมะเขือแบบไม่ต้องสุกเกิน ก็ไม่ต้องแกงนานนะคะ เราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ให้มะเขือนิ่มอีกนิดนึง นี่นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ วันนี้ แกงเขียวหวานกินกับขนมจีน อร่อยมากเลย นี่นะคะ เพื่อนๆก็มาทำ แกงแบบนี้นะคะ เปลี่ยนจากกินข้าวนะคะ มากินขนมจีนดูบ้าง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ นี่น่ากินมากๆเลย ไปเลยค่ะ ตักใส่จานราดกับขนมจีนเลยนะคะ แกงกำลังร้อนๆเลย นี่เลยนะคะ ตักราดลงไปเลย ราดฉ่ำๆน้ำเยอะๆ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ ขนมจีน นี่จ้า นี่นะคะ เนื้อไก่เป็นชิ้นๆเลย ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีเมนูอะไรมาอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะหาเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันอีก สำหรับวันนี้สมพรก็ขอตัวไปกินขนมจีนก่อนนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ